ค้างไว้สักครู่หนึ่งลูกค้างไว้สักครู่หนึ่งเอาไว้บันทึกภาพกัน เรียบร้อยเข้าแถวไปแถวเดียวจ้ะคุณครูเชิญครับคุณครูครับ คุณครูผู้ฝึกสอนครับ
ค่ะเชิญคุณครูเลยค่ะ
เชิญครับ
วันนี้ท่านผอ.มาไหมคะเนี่ย ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มาครับ คุณครูครับนานกกครับมาเตรียมไว้เลยเนาะ จะได้ ไม่รอนาน คุณครู เชิญครับ ขอบคุณคณะครูนักเรียนแล้วก็ท่านผู้
ค่ะจากโรงเรียนเทศบาลท่าอิฐนะคะ
อย่าเดี๋ยวลูก ยัง ไม่หมดยังไม่หมด
อ๋อ
เอาใหม่เข้าแถวใหม่ลูก ครับขอบคุณท่านผอ.โรงเรียนคณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนเทศบาลท่าอิฐพร้อมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน
ค่ะก็ เรียกว่าการแสดงแต่ละชุดที่ผ่านไปนะคะ